สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับ Monster Hunter Frontier บันทึกนักล่า EP ที่ 48 วันนี้พาไปล่าลิงชมพูดีกว่า ระดับ G Rank มาดูกันดีกว่าว่า Moveset มันจะเปลี่ยนอะไรไปบ้าง นี่ไง ระดับ Hardcore ไปเลย มา ลุยดิ เฮ้ย กินก่อนเดี๋ยว เพิ่มหลอดก่อน วันนี้เราเอาดาบคู่มาลุยกับไอ้ลิงดีกว่า มันเร็ว เราต้องเร็วกว่า ตอนแรกผมชั่งใจว่าจะเอาดาบโล่มาดีไหม เพราะว่าดาบโล่ก็โหดเหมือนกัน แต่ก็มาลองดาบคู่นี่แหละ ไปไหนไอ้ลิง นี่แน่ วิ่งใส่เลย โดด นี่แน่โอ้ย เอ้ยโอ้ กระเด้งอีก โอ้ยแม่งตดด้วย นี่แน่ มาดิมาดิ เฮ้ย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 ปลาหาอะไรมึงปลาอะไร ปั่น ซ้ายปั่นขวา โอ้ย เออว่ะผมลืมเอาไอ้นี่มา ยาที่กินแล้วทำให้ไม่เหนื่อยอ่ะ โอ้ยมันเด้ง3ที นี่คือเซตใหม่มูฟเซตใหม่สินะ นี่แน่ ซ้ายขวา ปั่นซ้าย เอาไอ้นี่หมด มาดิ โอ้ยแม่งตดใส่ด้วย มึงตดเหรอมึงชอบตดใช่ป่ะ ได้ดิ นี่แน่เอ้ยหลบก่อน ปั่นซ้ายไอ้ปั่นขวาปั่นซ้ายปั่นขวา มาดิมาดิมาดิไอ้ลิงไอ้ลิง จิ้ม หมุน มา ปั่นซ้ายขวา โอ้โห ยังโดน หลบหน่อย น่ารำคาญมากเลยตดมันอะ นี่แน่ ฝั่งซ้าย โอ้ย ไปทำอะไรโอ้ตดตดตด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่งโดน โอ้ย เฮ้ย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  ตดแรงนี่หว่า ปั่นซ้ายปั่นซ้ายแม่ง โอ้ย เต็มเต็มเลย โอ้โห หลบไม่ทันมองเท่งเลย ไอ้ลิงเดี๋ยวแม่งโดนเดี๋ยวก่อน มึงตบน้องกระต่ายเหรอ ได้ดิวะ กินอะไรดีนี่ก็ได้ เอ้าผมเอามานี่หว่า นึกว่าไม่ได้เตรียมมา โอ้กินเลยทั้งนั้นน่ะ มึงอยู่ไหน มาดิ3 ทีใช่ป่ะ มึง3 ทีใช่ไหมอีกลิง ปั่นดีวะ โอ้โห โอ้โหกูพูดเลย อีกแล้ว เฮ้ยโหยแรงลมนี่ก็ หลบเฮ้ยโอ้โหไม่ยังตบโดนอีก มึงเล่นอะไรของมึงอยู่วะไอ้ลิง ไปไหน ล้มเหรอ ไม่ปล่อยให้มึงพักหรอก มาดิ เออเอาดิ เอาดิเอาดิ ซ้ายขวา นี่แน่นี่แน่ ตายครับผม บ๊ายบาย โอเค มังกรมี drop ของอะไรปะมองไม่เห็นเลยหญ้ามันขึ้นสูงเกิน ไม่น่าจะมีมั้ย เอาละครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันครับผม